ครับ เดี๋ยวอาจารย์ประสิทธิ์นะครับ กำลังจะเดินทางไปสวน FC นะครับ ตอนนี้ก็ต้องได้ข้ามน้ำโตยครับ เพื่อจะไปดูความพร้อมของลำไยเนาะ นะครับ เดี๋ยวไอ้แก้ว รอผมด้วยนะครับเนาะ ไอ้แก้วก็บอกไปก่อนแล้วครับ เนี่ยครับ อันนี้ของจริงนะครับ บ่ใจ้ว่าแสดงแบบไปเลยนะครับ แล้วก็ตั๋วจริงอาจารย์ประสิทธิ์เลยนะครับ ผ่อน้ำครับ พี่น้อง FC ผ่อน้ำก่อนครับ นี่ นี่นะครับ ก็จะข้ามไปถึงฝั่งปู๊นนะครับ เดินไปนะครับ เพื่อไปดูสวนลำไยกันนะครับ นี่นะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ อ่ะ เนี่ย จะหาเลยนะครับ น้ำเปียกขาเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ แต่ก็โอเคนะครับ ครับ นี่ก็ลงพื้นที่ป๊าวนะครับ ส่วนนี้ก็ปันกับ 26 ต้น นี่ก่ำลังทำใบขึ้นมานะครับ จาก FC ได้หัน ผมลุยน้ำมานะครับ สิ่งที่ต้องการเถอะ ยอมรับว่าชุดแรกก็โดนทำลายเนาะ ทำลายถึงขั้นว่าหนอนกิ๋นไปเนี่ย หันก่อครับ แต่ชุดนี้ต้องปกป้องไว้ เพราะว่านี่จะเป๋นหน่วย มีก๋านเปลี่ยนแผนกู้สวนเลยนะ บ่ใจ้ว่าเปลี่ยนแผนแค่สวนนี้ คือเปลี่ยนกู้สวนเลย ผมต้องก๋านจะ คือปี๋นี้อย่างตี้เฮาฮู้กั๋นเนาะ ฝนมันตกหนัก FC จ๋ำไว้เน่อ คลิปนี้จะมีประโยชน์นะ ถ้ามันเลาะออกตางก๋างนี่นะ ตางในนี่นะ ออกเลย ออกเลยนะครับ หมู่นี้มันมีประโยชน์นะครับ บ่ได้ฮับแสง จ๋ำไว้เลยตี้โทรไปถามผมนะ หมู่ป้าน้อยป้านางเขานะครับ นี่นะ ออกเลยนะครับ นี่จะเห็นพนักงานดีเด่นของเขาเนี่ยก็จะจัดการออกนี่นะครับ เนาะ อันนี้ก็มียาเชื้อรา ยาแมลงเนี่ยเตรียมพร้อมไปแล้ว ก็อยากหื้อกู้คนเข้าใจ๋ด้วยนะครับ ก๋านจะทำใบนะครับ ยากหน่อยนะครับ หลายท่านหลายอาจ๋ารย์เปิ้นก็มีหลายสูตรเนาะ แต่สูตรอาจ๋ารย์ประสิทธิ์คือ อย่างใดอะ เน้นประหยัดไว้ก่อนนะครับ เน้นประหยัดไว้ก่อน ทำใบออกมาแล้ว ส่วนนี้ก็กะว่าจะสะสมอาหารในเดือนพฤศจิกาเนาะ ก็ต้นธันวา ถ้าแบบ ถ้ามีอย่างเปลี่ยนแผนก็จะใส่สารเลย จะใส่ตังดินตวย แล้วก็ขึ้นตังบนตวย ต้องเน้นใบไว้ก่อน เน้นใบไว้ก่อน เน้นความงามไว้ก่อน วันนี้มาป๊าวนะครับ FC หลายท่านก็ตี้โทรเข้ามาตะกี้ตวย แล้วก็ฝากข้อความตวยเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ทยอยตอบข้อความไปกั๋นแล้วกั๋นเนาะ วันพูกมีคิวไปลี้ตวยนะครับ นี่ก็ขอบคุณนักๆ นะครับ ตี้ไว้เนื้อเชื่อใจ๋กั๋นนะครับ เป๋นลำไยขึ้นมาอี้นะครับ ก๋านทำใบสำคัญนะครับ ถ้ามันเป๋นหน่วยเนี่ย ง่ายนะ แต่ก๋านตี้จะแบบเป๋นใบขึ้นมาเนี่ย เราต้องทำก่อน หางต๋าเนี่ยนะครับ จากนั้นก็มาดู หางต๋านี่จะทำให้เป๋นหน่วยนะครับ เป๋นจ้อขึ้นมานะครับ หางต๋านี่นะครับ เอา นี่ก็ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดคำคมว่า ถ้าอยากจะได้ในสิ่งตี้บ่เกยได้ เฮาก็ต้องทำในสิ่งตี้บ่เกยทำ จะเหนื่อย แต่ก็ภูมิใจ๋ ถ้าสิ่งตี้ได้นั้นคุ้มค่า ขอบคุณนะครับผม